สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสาธิตการใช้งานของ eZee Absolute ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานและมันสามารถเกิดขึ้นได้กับผู้ใช้ทุกคน โดยเฉพาะเมื่อต้องกรอกข้อมูลในระบบ ผู้จัดการฝ่ายรับจองห้องพัก พอล กาเลน ต้องการปิดการขายกับผู้เข้าพักสำหรับการจองในสัปดาห์หน้า ก่อนที่เขาจะไปพักผ่อนช่วงวันหยุดยาว น่าเสียดายที่อินเทอร์เน็ตล่มเมื่อการจองเสร็จสิ้น อย่างไรก็ตามเขาไม่แน่ใจว่าการจองจะสำเร็จหรือไม่ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้อัปเดตบันทึกของพวกเขาและส่งรายชื่อให้กับชองกาเน่ ชองได้กรอกข้อมูลการจองของผู้เข้าพักคนเดิมในระบบ โดยที่ไม่รู้ว่ามันอยู่ในระบบแล้ว แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ตระหนักว่าได้ทำการจองซ้ำ ตอนนี้เขาต้องการลบการจองครั้งที่สอง คลิกที่การจอง ไปที่ตัวเลือกเพิ่มเติมเพื่อค้นหาตัวเลือกการจองเป็นโมฆะ เลือกเหตุผลที่เหมาะสมจากรายการ และคลิกที่โมฆะเพื่อลบการจองที่ซ้ำกัน ยอดเยี่ยม เรียบร้อย ขอบคุณที่รับชม